สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นำเรื่องราวของเครื่องกรองน้ำกับความเสียสละมาเล่าสู่กันฟังค่ะ หลายคนจะสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ เครื่องกรองน้ำไม่ใช่เหมือนปัจจุบันนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำที่อยู่ในสมัยโบราณและเป็นหนึ่งในอัฐบริขารของเหล่าภิกษุสงฆ์ค่ะ หรือที่เรียกว่าธรรมกรก ธรรมกรกเนี่ยเป็นหนึ่งในอัฐบริขาร พระภิกษุสงฆ์เนี่ยมีสิ่งของใช้ที่จำเป็นอยู่ 8 อย่างเรียกว่าอัฐบริขารนะคะ ประกอบไปด้วย สบง จีวร ผ้าสังฆาติ บาตร มีดโกน เข็ม ประคตเอว แล้วก็ธรรมกรก หรือ ที่กรองน้ำค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่า แล้วที่กรองน้ำหรือธรรมกรกเนี่ยทำไมถึงเป็นสิ่งของจำเป็นสำหรับภิกษุสงฆ์นะคะ เพราะว่าพระพุทธองค์เนี่ยรอบคอบมากๆนะคะ มีความเมตตาสูง มองถึงว่าถ้าเหล่าภิกษุสงฆ์เนี่ย ดื่มน้ำที่ไม่ผ่านการกรอง อาจจะเผลอ ไปกินไปฆ่าทำให้สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในน้ำเนี่ย ตายโดยไม่ได้ตั้งใจก็เป็นได้นะคะ พระพุทธองค์เนี่ยจึงบัญญัติให้ธรรมกรกเป็นของใช้จำเป็นสำหรับภิกษุสงฆ์ ถ้าภิกษุสงฆ์รูปใดดื่มน้ำที่ไม่ผ่านการกรองเนี่ยถือว่าผิดวินัยในเรื่องของอาบัติปาจิตตีค่ะทุกคน แล้วเครื่องกรองน้ำเนี่ย มันเกี่ยวข้องยังไงกับความเสียสละนะคะ มันเป็นเรื่องราวของภิกษุผู้เป็นสหายกัน2รูปค่ะ เดินทางที่จะไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่พระเชตวันมหาวิหาร ตอนแรก ก็ไปด้วยกันอย่างดีนั่นแหละค่ะ แต่หลังจากนั้นก็เกิดทะเลาะกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องราวเกิดขึ้นจากภิกษุหนุ่มสองสหายชาวเมืองสาวัตถี ที่ไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตามอัธยาศัยของตน แล้วได้คิดว่าอยากที่จะไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาสักครั้งหนึ่ง จึงได้เดินทางออกจากชนบท มุ่งหน้าไปยังพระเชตวันมหาวิหาร ภิกษุรูปหนึ่งมีเครื่องกรองน้ำติดตัวไปด้วย แต่อีกรูปหนึ่งนั้นลืมและไม่ได้นำเครื่องกรองน้ำไปด้วย ในครั้งแรกๆ ภิกษุทั้งสองรูปนี้ก็ใช้เครื่องกรองน้ำกรองน้ำด้วยกันแล้วจึงดื่ม อยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งสองรูปนั้นเกิดการทะเลาะวิวาทกัน ภิกษุผู้เป็นเจ้าของเครื่องกรองน้ำจึงไม่ให้เครื่องกรองน้ำแก่ภิกษุกรองเอาแต่ตนเอง ภิกษุ ผู้ไม่ได้นำเครื่องกรองน้ำมา ก็อดทนอดกลั้น แต่ด้วยความหิวกระหาย จึงได้ดื่มน้ำที่ไม่ได้กรองนั้น ไม่นานนักทั้งสองก็ได้เดินทางถึงเชตวันมหาวิหารโดยลำดับ ถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วนั่ง พระบรมศาสดาทรงตรัสสัมโมทนียกถา แล้วตรัสว่าพวกเธอมาจากไหน รูปนั้นจึงกราบทูลพระบรมศาสดาว่าทั้งสองเดินทางมาจากโกศลชนบทเพื่อที่จะมาเข้าเฝ้าพระองค์ พระบรมศาสดาตรัสถามต่อไปอีกว่าพวกเธอเป็นผู้สมัครสมานพากันมาแล้วหรือ แต่จริงๆแล้วพระพุทธองค์คงจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าทั้งสองนั้นต้องมีเรื่องอะไรบาดหมางกันแน่ เพราะพระพุทธองค์ย่อมรู้จากวาระจิตของพระองค์ ภิกษุรูปหนึ่งจึงรีบกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุนี้กระทำการวิวาทโต้เถียงกับข้าพระองค์ในระหว่างทาง แล้วไม่ให้เครื่องกรองน้ำพระเจ้าข้า ภิกษุผู้เป็นเจ้าของเครื่องกรองน้ำจึงรีบกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุรูปนี้ไม่กรองน้ำ รู้อยู่ว่าน้ำดื่มนั้นมีตัวสัตว์ แต่ก็ดื่มน้ำนั้น พระบรมศาสดาได้ตรัสถามถึงเหตุการณ์ เมื่อทราบความจริงแล้ว จึงได้ติเตียนภิกษุรูปนั้น หลังจากนั้นพระพุทธองค์จึงนำเรื่องราวของท้าวสักกะเทวราชที่ยอมเสียสละชีวิตตัวเอง เพื่อไม่ให้ลูกนกครุฑตาย เรื่องราวมีอยู่ว่า หลังจากที่มฆมาณพได้จุติเป็นท้าวสักกะเทวราช อาศัยอยู่ในดาวดึงส์พิภพ พร้อมกับสหายทั้ง 32 คนที่ได้ร่วมกันปฏิบัติศีลและประกอบกรรมดีร่วมกัน ก็ได้มาเป็นบริวารของท้าวสักกะนี้ด้วย นั้นพวกอสูรอยู่อาศัยในดาวดึงส์พิภพ ท้าวสักกะเทวราชจึงได้คิดว่าสมบัติทั้งหลายที่เรามีเนี่ยจะมีประโยชน์อะไร เพราะมันเป็นสมบัติของสาธารณะ จึงคิดแผนลวงให้พวกอสูรดื่มน้ำดื่มอันเป็นทิพย์ แล้วจับพวกอสูรผู้เมาแล้วโยนลงไปที่เชิงเขาสิเนรุ พวกอสูรเหล่านั้นตกลงไปอยู่ในภพของอสูร ซึ่งในภพอสูรมีขนาดเท่าดาวดึงส์เทวโลก อยู่ภายใต้พื้นเขาสิเนรุ ในภพอสูรนั้นมีต้นไม้อยู่ชั่วกับต้นหนึ่งชื่อว่าต้นจิตตะ ปาตลิหรือแค่ฝอย ส่วนในเทวโลกนั้น มีต้นปาริฉัตตกะ
หลังจากพ้นจากความเมามาย อสูรได้เห็นต้นจิตตะปาตลิบาล พวกอสูรจึงรู้ตัวว่านี่ไม่ใช่เทวโลกของพวกเรา เพราะเทวโลก ย่อมมีต้นปาริฉัตตกะบาน พอรู้เช่นนั้นพวกเหล่าอสูรจึงกล่าวว่าท้าวสักกะทำพวกเราให้เมา แล้วโยนหลังมหาสมุทรยึดเอาเทพนครของพวกเรา เราทั้งหลายจักรบกับท้าวสักกะแก่นั้น แล้วยึดเอาเทพนครของพวกเราคืนมา จึงได้ลุกขึ้นเดินทางปีนป่ายไปตามเขาสิเนรุ เหมือนมดแดงไต่เสา เมื่อท้าวสักกะทรงสดับว่าพวกอสูรนั้นขึ้นมา ท้าวสักกะจึงเหาะขึ้นหลังสมุทรรบกับพวกอสูร แต่พ่ายแพ้พวกอสูรจึงหนีไปสุดมหาสมุทรด้านทิศเหนือด้วยเวชยันตะ ประมาณ150 โยชน์ ครั้งนั้นรถของท้าวสักกะแล่นไปบนหลังสมุทรด้วยความเร็ว จึงแล่นเข้าไปยังป่าไม้งิ้ว ได้ทำลายป่าไม้งิ้ว และป่าไม้งิ้วนั้นมีลูกนกครุฑอาศัยอยู่ พวกลูกนกครุฑพลัดตกลงบนมหาสมุทร พากันร้องเสียงระงม ท้าวสักกะจึงตรัสถามมาตรีสารถีว่า มาตรีผู้สหายนั่นเสียงอะไร เสียงร้องน่าสงสารยิ่งนัก พระมาตุรีทูลว่า ข้าแต่มหาเทพ เมื่อป่าไม้งิ้วแหลกไปด้วยกำลังความเร็วแห่งรถของพระองค์ พวกลูกนกครุฑถูกมรณภัยคุกคาม จึงพากันร้องเป็นเสียงเดียวกัน พระมหาสัตว์ตรัสว่าดูก่อนมาตลีผู้สหาย ลูกนกครุฑเหล่านี้อย่าได้ลำบากเพราะเราเลย เราจะไม่อาศัยความเป็นใหญ่ กระทำการฆ่าสัตว์ ก็เพื่อประโยชน์แก่ลูกนกครุฑนั้น เราจักสละชีวิตให้แก่พวกอสูร ท่านจงกลับรถนั้น แล้วตรัสว่า ดูก่อนมาตลีเทพบุตร ที่ต้นงิ้วมีลูกนกครุฑจับอยู่ ท่านจงหันหน้ารถกลับ เรายอมสละชีวิตให้พวกอสูร ลูกนกครุฑเหล่านี้อย่าแหลกรานเพราะเราเลย หลังจากที่ท้าวสักกะได้สั่งมาตลีให้กลับรถแล้วนั้น มาตลีกลับรถไป เมื่ออสูรเหล่านั้นเห็นท้าวสักกะกำลังกลับรถก็พากันตกใจ แล้วคิดว่าท้าวสักกะกลับรถมาเช่นนี้ คงจะมีไพร่พลของจักรวาลอื่นมาเป็นแน่ หลังจากที่ท้าวสักกะเนี่ยกลับรถมา พวกอสูรพอเห็น
ท้าวสักกะกลับรถจึงคิดว่า โห ท้าวสักกะกลับรถมาคงจะมีไพร่พลตามมาอีกเยอะเป็นแน่ ก็เกรงกลัวมรณภัยและความพ่ายแพ้จึงรีบยกพลกลับไปยังพิภพอสูร ทำให้ท้าวสักกะชนะการรบและสามารถยึดเทวโลกกลับคืนมาให้เหล่าเทวดาได้ในครั้งนั้น เพราะอานิสงส์และผลแห่งความเสียสละ ฝ่ายท้าวสักกะก็เสด็จเข้ายังเทพนครพร้อมด้วยหมู่เทพในเทวโลกทั้งสอง ได้ประทับยืนในท่ามกลางนครนั้น เวชยันตปราสาทสูงพันโยชน์ผุดขึ้นจากปฐพี เพราะปราสาทผุดขึ้นในตอนสุดท้ายแห่งชัยชนะ เทพทั้งหลายจึงขนานนามปราสาทนั้นว่า เวชยันตะ ต่อมาท้าวสักกะได้ทรงตั้งอารักขาในที่5แห่ง มีนาค ครุฑ กุมภัณฑ์ ยักษ์ และท้าวมหาราชทั้งสี่ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกอสูรเหล่านั้นกลับมาได้อีก นครทั้งสองคือ เทพนคร และอสูรนคร ก็ได้ชื่อว่าเป็นอยุทธปุระ เพราะใครๆไม่อาจยึดได้ด้วยการรบ เพราะว่าในครั้งใดพวกอสูรมีกำลังในการนั้น พวกเทวดาหนีเข้าเทพนคร แล้วปิดประตูไว้ พวกอสูรเหล่านั้นก็ไม่อาจทำอะไรได้ และเมื่อใดพวกเทวดามีกำลัง พวกอสูรก็หนีแล้วปิดประตูอสูรนครนั้นเสีย พวกเทวดาตั้งแสนก็ไม่อาจทำอะไรได้เช่นกัน ดังนั้นนครทั้งสองนี้จึงขึ้นชื่อว่า อยุชปุระ หรือเมืองที่ใครๆรบไม่ได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของความเสียสละ ในครั้งนี้คือความเสียสละชีวิตของตนเอง เพื่อรักษาชีวิตของคนอื่น จะเห็นว่าการเสียสละในครั้งนี้เป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ เพราะอานิสงส์นั้นเกิดขึ้นทันตาทำให้พวกเหล่าอสูรนั้นแพ้ภัยตนเอง จึงได้หนีกลับพิภพของอสูรไปค่ะ สำหรับเรื่องราวของความเสียสละก็จบลงแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรหรือของใครนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ